รถไฟรางคู่เด่นชัยเชียงรายเชียงของช่วงนี้อยู่อำเภอ แม่กาจังหวัดพะเยานะครับ เช็คแบบกันหน่อย กำลังทำความสะอาดบ่อนะครับ ยัง ใช้ เช็คยังไม่ได้นะครับ หายไปแล้ว
เดี๋ยวเรายังไม่ได้ถือแฟ้มนะ แฟ้มก่อนนะ